ถ้าใครรู้จัก Enlisted อยู่แล้วเนี่ย มันก็คือ Event ที่เอาด่านตุนิเซียที่มีอยู่ในเกมอยู่แล้วที่เป็นอังกฤษเจอกับเยอรมันมาเปลี่ยนปืนใหม่ รถถังใหม่แล้วก็เป็นชุดใหม่ แค่แหละง่ายๆ พวกที่เหลืออย่างเช่นระเบิด ปืนใน map รถใน map อะไรที่สร้างได้ก็จะยังเหมือนเดิม โหมดของ Event นี้ก็จะเป็นโหมด squad นะครับ ก็คือจะมี squad หรือว่าหน่วยที่เป็น bot เนี่ยที่จะสั่งมันได้หรือว่าเปลี่ยนตัวไปหามันได้ แล้วก็แบบเห็นชื่อเพื่อนยิงเพื่อนไม่เป็นไร และหน่วยก็จะเป็นหน่วยที่มันจัดมาแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือเล่นวนไปนะครับ ถ้าจะเล่นหน่วยเดิมเนี่ยก็ต้องเล่นอีกสองหน่วยก่อน ถึงจะกลับมาเล่นหน่วยเดิมได้ แล้วก็หน่วยที่มันจัดมาให้จะมีทหารกับปืนอะไรบ้างก็ตามนี้เลย สำหรับใครที่ไม่รู้จัก Enlisted คร่าวๆก็คือมันก็เป็นเกมยิงที่ฟรีอยู่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยด่านที่มีให้เล่นในเกมปกติจะเป็นแบบในสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวออกมาอีกที สำหรับ Event นี้เนี่ยรีวิวคร่าวๆก็คือด้วยความที่ว่าปืนหลักมันเนี่ย จะเป็นปืนกลเกือบทั้งหมดเลย ผมก็รู้สึกว่ามันยิงมันกว่าในตัวเกมปกติ เพราะว่าปกติปืนหลักมันจะเป็นปืน bolt action ก็คือปืนที่ยิงแล้วต้องชัก ปืนสไนยิงมันมากนะ เป็น Barrett ทั้งสองฝ่าย ซึ่งก็คือเป็นปืน semi-auto แล้วก็ยิงนัดเดียวตายแน่นอนนะ ตัวปลิวเลยบางที แต่ท่าทางมันจะยิงรถถังไม่เข้านะครับ ส่วนรถถังเนี่ยเรื่องความเร็วเดินหน้าถอยหลัง ก็ค่อนข้างได้ feel คล้ายๆกับเล่น War Thunder อยู่นะครับ รถค่อนข้างคล่องตัวแต่ว่ารถรัสเซียถอยช้า แล้วก็ยังไม่มี Stabilizer นะครับอย่างที่เห็นกันอยู่ เรื่องกระสุนก็ดูจะเป็นตามแบบฉบับของเกมนี้อยู่นะ ก็คือจะคล้ายๆกับ War Thunder แต่ว่าดู damage จะน้อยกว่าหน่อย กระสุนระเบิดก็แรงตามขนาดปืนนะครับ แล้วก็ตามแบบฉบับของเกมนี้เลยก็คือโดน ที เอ็น ที ระเบิดตายได้เหมือนเดิม